คำเตือน คลิปนี้สื่อถึงการทดลองจากพลุและประทัดอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่รุนแรงไปบ้างแต่ทุกคนก็สามารถดูได้นะเด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบสองปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่เดี๋ยวไปชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เดอะกายด้วยนะครับ Let's go ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้พี่ก็อยู่กับทุ่งนานะฮะดูรอบๆเลยครับอันนั้นคือต้นกล้วยนะฮะ อ่าคนที่อยู่ข้างหลังนี่คือต้นกล้วยนะครับแต่วันนี้พี่จะมาจุด ประทัด ยากุซ่ากัปตันแจ็ค แล้วก็ประทัดโจรสลัดนะครับจะดูซิว่าอันไหนมันจะเป็นยังไงนะฮะ เอ้ยไม่ใช่อันไหนจะเป็นยังไงหรอกคือจะดูว่า ความแรงแต่ละอันมันเป็นยังไงนะครับโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับผมชมกันเลยไปเลยครับเดินไปเลยนี่คือประทัดที่พี่เตรียมมานะครับสามกล่องนะฮะ โดยที่เราจะมา วี เอส กับต้นกล้วยนะฮะเห็นไหม นี่นะฮะต้นกล้วยต้นนี้นะครับ โอเคหากเราพร้อมแล้วเราจะตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะ อ่าตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะครับ ขอตั้งกล้องปรับกล้องใหม่แป๊บหนึ่ง โอเคครับมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะ ทุกคนเห็นไหม อ่า โอเค มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ขอปรับกล้องขึ้นนิดนึง โอเคครับ ได้ฉากแล้วนะ หลังจากนั้นเราจะมาจุดนี่เลยครับผม ประทัดยากุซ่าก่อนเลยนะ อ่า เราก็ขอแกะมันออกมาเลยครับ อ่า ใส่ลงไปครับจะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ หากเราพร้อมแล้วจุดเลยครับ อ่าติดแล้ว ดู โอ้ทุกคน เสียงดังไปเลยนะ โอ้โห โอ้ดูนี่สิมีซากของมันด้วยนี่นี่นี่ อ่าเห็นไหมเห็นไหม โอเค ขอใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอใหม่อีกครั้งหนึ่ง ชอบอ่ะทีนี้ขอใส่เป็นสองนัดนะ มันแตกไวไปนะทีนี้ขอใส่เป็นสองนัดดูนะมันจะเพิ่มอานุภาพไหม ใส่ลงไปเลย โอเค พร้อมแล้วจุดเลยครับ อ่ะติดแล้วติดทั้งสองอันเลยดูดู โอ้ โอ้เสียงใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับผมต่อไปนะฮะ ขอเป็นกัปตันแจ็คนะครับ ไม่ใช่กัปตันแจ็คเนี่ยมันเขาเรียกอีกอย่างครับแจ็คสเปโร่นะฮะ โอ้แท่งสีดำนะฮะออกเทาๆนะหัวสีแดงนะครับ ซากมันยังเหลืออยู่ข้างในต้นกล้วยนะ โอเคครับผม ใส่ลงไปเลย อ่านี่คือ พร้อมแล้วจุดเลยครับ เอาดูดู โอ้ หูอื้อเลยนะทุกคน โอ้ หูอื้อไปเลย โอ้นี่ดูเศษซากของมันสิ โอเคไปดูใน slow motion กันเลยครับ เอาดูดู โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ดูใน slow motion เสร็จแล้วนะฮะต่อไปเราจะมาใช้ เราจะมาจุดกัปตันแจ็คกันบ้างนะ อ่าเราจะมาจุดกัปตันแจ็คนะครับต่อไปเป็นคิวของกัปตันแจ็คนะครับผม โอเค กัปตันแจ็คก็จะเป็นสีแดงหัวสีเอ่อแท่งสีดำหัวสีแดงนะฮะ ใส่ลงไปครับ หากพร้อมแล้วจุดเลย วิ่งครับผมวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งครับผมวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โคตรดังเลยโอ้โหกัปตันแจ็คสุดยอดไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวพี่พาไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้ดูนี่สิ นี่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  ดู โอ้ ดูดูนี่สิ แตกเลยนะเห็นไหม โอ้โหเจาะรูได้เลยอ่ะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราจุดใส่ต้นกล้วยเมื่อกี้นะ กัปตันแจ็คนะครับโคตรแรงเลยนะทุกคนดูดูเห็นไหมต้นกล้วยต้นนั้นนะฮะเป็นรูเลยนะแล้วก็ช้ำเลยนะทุกคน โอเคมีน้องๆบอกว่าให้พี่เอาประทัดลั่นทุ่งไปจุดนะครับ พี่คิดว่ามันแรงนะกลัวต้นกล้วยจะหักเลยนะ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่กายด้วย จบคลิปนี้แล้วพี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย